สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีรถ SUV Hybrid ที่ราคาเท่า Eco Car มานำเสนอทุกท่านกันครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจกำลังจะออก Eco Car ป้ายแดง ลองมาดูคันนี้เป็นตัวเลือกก่อนดีกว่านะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ย ล้ำมากๆ แถมเป็นระบบไฮบริดเพราะฉะนั้นเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับ กับเจ้า HAVAL H6 HEV Ultra คันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2023 นะครับผม รถเนี่ยสภาพยังใหม่อยู่เลยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับ นี่ด้านหน้าสวยๆเลย จะเป็นไฟหน้า LED แล้วก็มี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 4 จุดเลย สวยๆเลยครับ ออปชันแน่น ๆ ส่วนห้องสัมภาระด้านหลังนะครับ พื้นที่เนี่ยถือว่ากว้างขวางกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้ขั้นต่ำ3-4 ใบได้แน่นอนสบายๆเลย ส่วนคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่ก็จะเป็นสี rose gold ตัดกับสีดำจะเป็นคอนเซปต์ของเขานะครับ หน้าจอก็จะเป็นดิจิตอล100%เลยนะครับผมนี่โดยไมล์เขาอยู่ที่ 48,000 เท่านั้น จอคอนโซลกลางก็จะเป็นระบบ touch screen นะครับผมมีลูกเล่นเยอะมากๆ คอนโซลสวยๆเลยเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าจะเป็นแบบบิดหมุนแล้วนะครับผมจะไม่ใช่เกียร์ขั้นบันไดแล้วนะคันนี้เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับจะเป็นสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้สวยๆเลย เป็นปรับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ปรับได้8ทิศทางกันเลยทีเดียวครับ ราคาเราก็ตั้งไว้อยู่ที่ 648,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0924012222 เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์เลย